ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย โอเคนะครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาลองใช้เวลา หนึ่งร้อย วัน เอาชีวิตรอดในโลกดราก้อนบอลโดยเป้าหมายหลักของเราในครั้งนี้คือการทำภารกิจต่างๆของฮีโร่รวมถึงจัดการกับจอมวายร้ายฟรีเซอร์ ผมจะทำสำเร็จหรือไม่ เราไปเริ่มการผจญภัยพร้อมๆกันเลยครับ วันที่หนึ่งผมเกิดมาในโลกอันแสนกว้างใหญ่อีกแล้ว ผมไม่รีรอที่จะตัดไม้มาดองสักนิด ไม่ทันไรผมก็สังเกตเห็นวิหารลอยฟ้า ว้าว ไม่ห่างกันมาก จู่ๆผมก็เจอกับหินประหลาด ซึ่งนั่นก็คือดราก้อนบอลนั่นเอง เฮ้ย จะโชคดีอะไรขนาดนั้น แล้วผมก็ทำการเลือกเผ่าครึ่งไซย่า จริงๆเลือกทรงผมได้ด้วยนะ แต่มันบั๊กนิดหน่อยเลยไม่ขึ้น จากนั้นก็เลือกใคร แล้วก็สายต่อสู้ เยี่ยม หลังจากนั้นก็ทำอุปกรณ์ แล้วก็หาอาหารประทังชีวิต ไม่ทันไรอาหารก็หมดซะแล้ว เฮ้ย ผมฟาร์มอาหารอีกเล็กน้อย แล้วก็ขุดหินมาทำ furnace ขุด coal เล็กน้อย แล้วก็เผาเลย ค่อยยังชั่ว วันที่ สองถึงสาม หลังจากเผาครบแล้ว ผมก็กลับมายังจุดเกิด เจอเสือด้วย แล้วผมก็ทำการปีนขึ้นไปยังหอคอย ซึ่งด้านบนเราก็ได้เจอกับท่านโคลิน นี่แมวใช่ไหมเนี่ย ผมขอเมฆสีทอง แล้วก็ถั่วเซียนมาเก็บไว้สักนิด มี skill บินให้ปลดล็อกด้วย แต่แต่ไม่พอ ผมขี่เมฆสีทองขึ้นไปยังวิหารด้านบน ซึ่งก็ได้เจอกับเหล่าตัวละครมากมาย รวมถึงพี่เบจิต้าของเราด้วย รู้สึกว่าแต่ละตัวก็จะขาย skill แตกต่างกันนะ วันที่ สี่ถึงห้า ผมลงเหมืองเพื่อขุดแร่สักนิด ไม่นานก็พบกับแร่วอลิไนท์ซึ่งรู้สึกว่าจะสามารถนำไป craft ของดราก้อนบอลได้นะ เผาเหล็กสักนิด แล้วก็ตัดขนแกะมาทำเตียงเล็กน้อย นอนกลางป่านี่แหละ จากนั้นก็หาเหมืองใหม่ ขุด coal และเหล็กไปเรื่อยๆ แถม OptiFine ก็ยัง bug จนสามารถมองทะลุได้อีก หลังจากขุดแร่ไปจำนวนหนึ่ง ก็เจอเข้ากับ diamond ว้าว และก็เป็นไปตามคาด โดนเผาหมด เยี่ยมจริงๆ สักพักก็เจอกับเพชรอีกรอบ รอบนี้เพชรไม่โดน แต่เราโดนเผาเอง เฮ้ย ชีวิต แล้วผมก็เก็บแร่เวอร์ไนไปเรื่อยๆ วันที่ หกถึงเจ็ด ผมขึ้นมาจากเหมือง แล้วก็ craft ชุดเกราะชาวไซย่าใส่ แต่ชุดขาวจั๊วมันดูธรรมดาไป ผมเลยอยากเปลี่ยนชุดเป็นสีฟ้า แล้วรออะไร ออกหาวัตถุดิบสิครับ ผมวิ่งหาไม่นานก็เจอเข้ากับปลาหมึก ก็ไม่ได้หายากสักเท่าไหร่ ผมไล่ฆ่าจนได้มาจำนวนหนึ่ง จากนั้นก็เผาอาหารทิ้งไว้ ตกดึกผมก็เบ่งพลัง แล้วก็เข้าสู้กับเหล่า monster เพื่อเก็บแต้มเล็กน้อย วันที่แปดถึงสิบ ผม craft สีฟ้าอ่อน จากนั้นก็นำมา craft ชุดใส่เลย แต่ว่าชุดดันพังเล็กน้อย เยี่ยม ผมซ่อมชุดแล้วก็ craft ใหม่ ในที่สุดก็ได้ชุดนักรบไซย่าสุดเท่มาแล้ว โคตรเฟี้ยว และเมื่อชุดพร้อมแล้วก็เริ่มภารกิจแรกกันเลย ซึ่งภารกิจแรกของเราก็คือการฆ่าไซบะแมนหกตัว โอ้แต่ผมไม่กลัวอยู่แล้ว แต่พี่ยำช้าอาจจะกลัวก็ได้นะ ผมเรียกพวกมันออกมา ซึ่งมันก็ตีค่อนข้างแรงเหมือนกัน ผมค่อยๆสู้อย่างระมัดระวัง แล้วก็ดำลงไปตีจากใต้น้ำ แต่จู่ๆดาบเราก็พังซะงั้น เยี่ยมจริงๆ ผมค่อยๆตีพวกมันไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็สามารถเอาชนะพวกมันมาได้ วันที่สิบเอ็ด ผมเดินทางไปที่วิหาร แล้วก็ทำการปลดล็อก skill บินจากพระเจ้า จากนั้นก็ลงจากวิหาร จะทำดาบแต่เหล็กก็ไม่พร้อม เลยต้องเผาเหล็กสักนิด พอได้แล้วก็ craft ออกมาเป็นดาบคาตานะเลย ว้าว วันที่ สิบสองถึงสิบสาม ผมออกล่าอาหารสักพัก บินได้นะ แต่ช้ามาก พอตบได้สักนิดก็เผาเลย ต้องการอาหารด่วนมาก ระหว่างรอก็ตบดัมมี่เก็บแต้มไปพลางๆ วันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า เมื่อเผาอาหารเสร็จแล้ว ผมก็เก็บ แล้วก็ทำการเรียกลาดิชออกมา ซึ่งเจ้านี่ก็โจมตีโหดมาก ผมต้องใส่นัวอย่างระมัดระวัง รวมถึงคอยโดบอาหารเพื่อเพิ่มพลังไปด้วย โดบเสร็จก็ใส่นัวอีกรอบ จู่ๆอาหารก็หมดซะงั้น ผมจึงตัดสินใจเข้าชาร์จ และก็สามารถเผด็จศึกลงได้สำเร็จ โอ้ ดูเลือดนั่นสิ แค่สะดุดยอดหญ้าก็ตายแล้วมั้ง วันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ผมกลับไปที่วิหาร แล้วก็ทำการปลดล็อก Potential Unlock จากพระเจ้า หลังจากนั้นจู่ๆผมก็นึกถึงห้องแห่งกาลเวลา แต่เมื่อเข้าไปก็ต้องพบกับแรงดึงดูดอันมหาศาล คือแทบเดินไม่ได้ แล้วผมก็ลองเรียกดัมมี่ออกมาสู้ ถึงแม้จะสู้ลำบาก แต่ก็ให้ ที พี เราเยอะพอสมควร ผมจึงฟาร์มเจ้าดัมมี่พวกนี้สักนิด เสร็จแล้วก็ออกจากห้อง ไม่ใช่อะไรนะ คือเลือดจะหมดแถมอาหารก็ไม่มีอีก เฮ้ย วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ผมตัดสินใจออกตามล่าอาหารยาวๆ เนื่องจากมันต้องใช้ในการต่อสู้เยอะมากจริงๆ แต่ก็ตามเคย พอต้องการก็ดันไม่มีโผล่มาสักตัว เฮ้อ เจอตัวอะไรก็กินหมดละตอนนี้ ระหว่างรอเผาก็ตัดไม้เล็กน้อย เพื่อหวังจะเอา sapling ไปทำเข็มทิศหา biome แต่พอจะทำแล้วก็ ไม่ได้ขุด redstone มา เยี่ยมจริงๆ ผมรีบออกตามหาเหมือง ระหว่างทางก็เก็บอาหารไปด้วยเรื่อยๆ พอเจอเหมืองแล้วก็ลงเลย ผมขุดดิ่งลง ซึ่งก็ได้เจอกับ emerald ว้าว ผมขุดรอบลาวาเล็กน้อย และก็ได้เจอกับ redstone สักที สักที วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ตัดไม้เล็กน้อย แล้วก็ craft เข็มทิศ เมื่อได้ sapling มาครบแล้ว ก็นำมา craft เป็น Nature Compass เลย เท่านี้เราก็หา biome ง่ายขึ้นแล้ว ผมตั้งเป็น biome Dirt Stony แล้วก็ออกเดินทางเลย วิ่งไปสักพักก็นึกขึ้นได้ว่าเรามีเมฆสีทองอยู่นี่หว่า จะเดินให้เมื่อยทำไมเนี่ย ระหว่างทางเจออาหารก็แวะสักนิด แล้วก็เดินทางต่อ หลังจากเดินทางไปสักพัก ก็เจอกับ Dirty Stony สักที ผมชาร์จพลัง แล้วก็เริ่มภารกิจต่อไปเลย ไซบาแมนอีกแล้ว เพิ่มเติมคือมากขึ้นอีก ย่ำฉาไม่ถูกใจสิ่งนี้ ผมเข้าใส่นัว ซึ่งครั้งนี้ก็ดีหน่อยที่เรามีดาบ ทำให้ตีแรงขึ้นนิดหนึ่ง สุดท้ายผมก็สามารถเอาชนะพวกมันมาได้ แต่ quest ยังไม่จบ เพราะเราต้องหาเนื้อไดโนเสาร์ปิ้งด้วย เยี่ยม ผมเข้าใส่นัวไดโนเสาร์ ซึ่งเจ้าพวกนี้ก็ประมาทไม่ได้ ผมจึงทำการบินสู้ มันจบแล้วพวกไดโนเสาร์ข้าอยู่ที่สูงกว่า แล้วหลังจากการต่อสู้อันยาวนาน ในที่สุดก็สามารถเก็บเนื้อไดโนเสาร์ได้จนครบ แล้วผมก็นำทั้งหมดไปเผา ระหว่างรอก็ตบดัมมี่ไปด้วย ซึ่งดาบผมก็ดันแตกซะงั้น เฮ้อ วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ผม craft คาตานะใหม่ และเนื้อของเราก็เผาเสร็จแล้ว เรียบร้อย ภารกิจสำเร็จ และภารกิจต่อไปนั่นก็คือการสู้กับนัปปะและเบจิต้า ถามจริง ผมจะเอาอะไรไปสู้ ผมจึงคิดที่จะขอพรจากดราก้อนบอล ซึ่งก็ต้องใช้ดราก้อนเรดาร์เพื่อตามหา ผมอัพ stat สักนิด แล้วก็ไปเก็บกระบองเพชรที่ทะเลทรายเล็กน้อย ได้มาแล้วก็เผาเลย ระหว่างรอก็สร้างบ้านแบบนักผจญภัย เป็นยังไงล่ะหรอ ก็แบบนี้ยังไงล่ะ ไม่เน้นสวยงาม เน้นใช้งาน ผมเก็บของเล็กน้อย แล้วก็ทำการ craft แผงวงจร เมื่อได้แล้วก็นำมารวมเป็นดราก้อนเรดาร์เลย ซึ่งก็ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย แต่จู่ๆก็ดันเจอกับหินดราก้อนบอลหน้าบ้านซะงั้น เอ้า เฉยเลย แล้วผมก็ craft เจ้า sculptor เครื่องวัดพลังไว้เล็กน้อย ซึ่งจริงๆก็ไม่ค่อยมีประโยชน์หรอก แต่มันดูเท่ดี พอใส่วัตถุดิบครบก็ได้มาแล้ว ใส่เลย ว้าว โคตรเท่ แถมมีหลายโหมดอีกด้วย วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ผมเล่นมิดเกมเล็กน้อย แล้วก็ตบดัมมี่นิดหน่อย แต่ตบที่บ้านไม่สะใจ ผมจึงเดินทางมายังวิหาร แล้วก็เข้าห้องแห่งกาลเวลาเก็บ ที พี เลย ผมใช้เวลาฟาร์มอยู่ในห้องนี้สักพัก แต่มันก็ยังไม่สะใจ ผมจึงออกมาขอชุดถ่วงน้ำหนักจากพระเจ้า ซึ่งก็นั่นแหละครับ ถ่วงจริงๆ แทบเดินไม่ได้เลย วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ผมมาฟาร์มเนื้อไดโนเสาร์เล็กน้อย เพราะเมื่อกินเนื้อชนิดนี้เข้าไป ก็จะเพิ่มเลือดและพลังของเรามากกว่าเนื้อปกติหลายเท่า ผมตบไดโนเสาร์ไปสักพัก อัพค่าพลังเล็กน้อย แล้วก็กลับบ้านไปเผาเนื้อ ระหว่างรอก็ออกหาอาหารอีกตามเคย อ้อ ระหว่างทางก็คอยสังเกตดราก้อนบอลไปด้วยเพื่อเจอ วันที่ สามสิบเอ็ด ผมเดินทางมายังไบโอมหิน โดฟอาหารสักนิด เสร็จแล้วก็เรียกเบจิต้าออกมาเลย แต่เดี๋ยวก่อน ดาบจะพัง โชคดีที่เห็นก่อนนะเนี่ย ผมกลับไปคราฟใหม่อีกเล่ม และเมื่อพร้อมแล้วก็เรียกทั้งคู่ออกมาเลย ผมพยายามทิ้งระยะห่าง แต่สุดท้ายก็แตกอยู่ดี เฮ้ย วันที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า ผมถูกส่งมาหาคิงเยมมา ซึ่งเราก็ต้องใช้เวลารอกว่า ห้า นาทีกว่าจะเกิด ผมจึงทำการเดินตามสะพานงูเพื่อไปฝึกวิชากับท่านเจ้าพิภพ ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาในการเดินทางพอสมควร แต่จู่ๆก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้น โอ้ยเฮ้ย ใช่ครับ ผมตกนรก แม่งเอ๋ย วิ่งตั้งนาน ไม่เป็นไร ผมตาย แล้วก็วิ่งมาอีกรอบ รอบนี้ผมระวังตัวมาก ไม่ได้กินผมหรอก ผมวิ่ง วิ่ง และก็วิ่งวนไปเรื่อยๆ boost speed บ้างเป็นครั้งคราว และหลังจากเดินทางอย่างยาวนาน ในที่สุดก็เดินทางมาเจอกับเกาะลอยฟ้า และเมื่อผมบินขึ้นไป เราก็ได้พบกับท่านเจ้าพิภพแล้ว ว้าว ซึ่งแรงดึงดูดบนเกาะบอกเลยว่าโคตรโหดเหมือนโกรธใครมา ซึ่งท่านเจ้าพิภพก็ไม่มี skill สอนเราสักเท่าไหร่ ไม่เป็นไร ผมสำรวจเกาะอีกเล็กน้อย แต่ก็ไม่มีอะไรเลย โอเค เยี่ยม วันที่ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด ผมกลับมาที่โลกปกติ แล้วก็เข้าฝึกในห้องแห่งกาลเวลาทันที ผมใส่ชุดถ่วงน้ำหนัก แล้วก็ฟาร์มดัมมี่ไปเรื่อยๆเพื่อเก็บแต้ม คือถ้าไม่ฝึกยังไงก็ไม่มีทางตบเบจิต้าได้อะ แวะเล่นมินิเกมสักแป๊บด้วย หลังจากนั้นผมก็ออกจากห้อง แล้วก็ทำการปลดล็อก skill ไคลบลัส อืม ก็ใช้ได้อยู่มั้ง วันที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบ ผมออกตามหาอาหารสักพัก คือถ้าไม่มีอะไรกินแล้วจะอยู่ไงอะ หลังจากได้อาหารมาจำนวนหนึ่ง ผมก็กลับมาเผา แล้วก็เริ่มออกตามหาดราก้อนบอล ซึ่งไอ้ดราก้อนเรดาร์เนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะ แค่ถือประดับไว้เท่ๆเฉยๆ ผมวิ่งออกตามหาไปเรื่อยๆ เจออาหารก็แวะเก็บสักนิด หลังจากเดินทางอย่างยาวนาน จู่ๆผมก็ดันเจอเข้ากับเซลล์ เออไม่ใช่พนักงานขายของนะ แถมยังขู่จะฆ่าเราอีก เยี่ยม วันที่ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม ผมเก็บอาหารเพิ่ม หลังจากเดินทางมาสักพักก็ยังไม่เจอสักลูกเลย เฮ้ย ผมจึงขี่เมฆสีทองหาดีกว่า น่าจะง่ายกว่าเยอะ และในเวลาไม่นาน ในที่สุดผมก็ได้เจอกับดราก้อนบอลจนได้ สักที วันที่ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก ผมเดินทางไปฝึกที่วิหารอีกครั้ง เพราะไม่มั่นใจในฝีมือตัวเองสักเท่าไหร่ ผมตบดัมมี่ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ และเรื่อยๆ และหลังจากผ่านไปสักพัก ในที่สุดผมก็ปลดล็อกร่างซุปเปอร์ไซย่าได้แล้ว นี่ โคตรเฟี้ยว ถึงแม้จะไม่มีผมก็เถอะนะ วันที่ สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบ ผมเดินทางต่อไปเรื่อยๆ ใช้เวลาสักพักก็เจอกับอีกลูก จากนั้นผมก็กลับไปคราฟดาบคาตานะใหม่อีกเล่ม คือดาบมันไม่ได้กากนะ แต่ผมใช้หนักไปหน่อย แล้วผมก็เดินทางไปยังไบโอมหิน ผมพร้อมแล้วสำหรับการแก้มือ ผมสวมเครื่องสเกลเตอร์ โดบอาหารสักนิด แล้วก็ boost พลังเป็นซุปเปอร์ไซย่าเลย เมื่อพร้อมแล้วผมก็เริ่มภารกิจ ผมเรียกทั้งคู่ออกมาอีกครั้ง ผมสู้กับนัปปะก่อน ซึ่งผมก็พยายามที่จะเว้นระยะห่างในการต่อสู้ แต่ damage บอลผมก็น้อยเหลือเกิน ผมยิงตอดไปสักพัก แล้วก็หาจังหวะเข้าใส่นัว แถมต้องโดบสู้ด้วย ตึงเหมือนกันนะเนี่ย และด้วยความพยายามอันยาวนาน ในที่สุดผมก็สามารถเอาชนะแนปปะมาได้ เยี่ยม ต่อไปก็ถึงคิวของเบจิต้า ผมพยายามจะใช้สูตรเดิม แต่ว่า จะโหดไปไหนเนี่ย วันที่ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสาม ผมกลับมาที่โลก แล้วก็เรียกทั้งคู่ออกมาอีกครั้ง ผมพยายามใช้ step เดิมจัดการนัปปะอย่างรวดเร็ว ต่อมาของจริงละ ผมเปิดใส่เบจิต้าก่อนเล็กน้อย ก่อนจะรีบบินทิ้งระยะห่างออกมา ผมหลบลำแสงแล้วก็เข้าใส่นัว ครั้งนี้ผมสู้อย่าง play safe สุดๆ เพราะขี้เกียจไปนั่งรอท่านเยมม่าห้านาทีอีก การต่อสู้ดำเนินไปเรื่อยๆ ซึ่งผมก็ต้องคอยโดบอาหารไปด้วย และในที่สุดผมก็สามารถเอาชนะเบจิต้ามาได้แล้ว ยะฮู หลังจากจบภารกิจ ผมก็ได้กระสวยอวกาศมาด้วย เพราะภารกิจต่อไปคือการไปดาวนาเมกนั่นเอง ว้าว วันที่ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้า ผมกลับบ้านมาเก็บอาหารเล็กน้อย แล้วก็กลับไปไบโอมหิน เก็บเนื้อไดโนเสาร์อีกสักหน่อย เพราะเราต้องเจอกับศัตรูที่โหดขึ้นแน่ๆ หลังจากได้มาจำนวนหนึ่งก็นำกลับมาเผาที่บ้าน ระหว่างรอก็ออกตามหาดราก้อนบอลต่อ ซึ่งก็ต้องใช้เวลาสักพักก็จะหาเจอสักลูก เฮ้อ วันที่ ห้าสิบหกถึงห้าสิบแปด ผมกลับมาเก็บเนื้อ จากนั้นก็วางกระสวย นั่ง ตั้งค่า แล้วก็เดินทางไปดาวนาเมกเลย โห ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ภารกิจต่อไปนั่นก็คือการกำจัดทหารของฟรีเซอร์ ผมเบ่งพลังจนเป็นซุปเปอร์ไซย่า แล้วก็เปิดเลย ผมพยายามต่อสู้กับพวกมันทีละตัว คือเก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะ ผมยิงพลังสลับกับการใส่นัว วนอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งพวกนี้ก็เยอะอยู่เหมือนกัน ต้องโดบอาหารจำนวนมาก ทำให้การต่อสู้ใช้เวลาสักพัก แต่สุดท้ายผมก็สามารถกำจัดพวกมันมาได้ แต่ว่า ฆ่าไม่ครบ แม่งเอ๋ย ผมจึงทำการเริ่มใหม่อีกรอบ เอาจริงอาจจะเพราะผมบินเร็วไปด้วยละมั้ง มอนเลยหายไป ผมใช้สเต็ปเดิมเข้าต่อสู้ ซึ่งใช้เวลาไม่นานมาก ก็สามารถเอาชนะพวกมันมาได้ วันที่ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบสี่ ภารกิจต่อไปของเรานั่นก็คือการสู้กับคุย อาหารเอ้ย ทหารเอกของฟรีเซอร์ ผมโดบอาหารเล็กน้อย เมื่อพร้อมแล้วก็เรียกออกมาเลย เจ้านี่ค่อนข้างโหดกว่าเมื่อกี้พอสมควร ผมสู้อย่างใจเย็นวนแบบนี้ไปเรื่อยๆ ใช้เวลาสักพักก็สามารถเอาชนะมาได้ ก็ไม่เท่าไหร่ มั้ง ต่อไปก็โดโดเลีย ผมโดฟจนเต็ม แล้วก็เรียกมันออกมา ผมทิ้งระยะห่าง รอจังหวะ และเข้าใส่นัวเช่นเคย คือสเต็ปนี้ใช้ได้ทุกตัว ถึงแม้จะนานแต่ก็ชัวร์ และเช่นเคยครับ ผมก็สามารถเอาชนะมาได้ ว้าว ภารกิจต่อไป ซาบอน ลูกสมุนตัวสุดท้ายของฟรีเซอร์ มั้ง ผมเรียกมันออกมา เลือดเยอะกว่าตัวก่อนนิดหน่อย แต่ก็ไม่น่าจะโหดกว่ากันมาก และก็สเต็ปเดิมครับ เล่าจังหวะ เข้าใส่นัว คืออย่าหาว่าผมไม่มีบทอื่นจะพากนะ แต่ผมก็ทำแบบนี้จริงๆอะ แอบมีแวะยิงลำแสงเล็กน้อยด้วย และในที่สุดผมก็สามารถคว้าชัยชนะมาได้ ว้าว ซึ่ง quest ต่อไปนั่นก็คือการสู้กับหน่วยรบพิเศษกีนิว โอเค พักไว้ก่อนละกัน วันที่ หกสิบห้าถึงหกสิบหก ผมสำรวจดวงดาวนี้เล็กน้อย เจอกับชาวดาเมกด้วย เอาจริงโลกนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ระหว่างสำรวจก็ตบไดโนเสาร์ไปเพลินๆด้วย แถมยังเจอกบอีก เอิมคงจะไม่โดนสลับร่างนะ ผมสำรวจต่ออีกเล็กน้อย แล้วก็นั่งกระสวยกลับ วันที่ หกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบ ผมเผาเนื้อ ซ่อมดาบ แล้วก็ออกตามหาของรักของเราต่อ ขาดอีกแค่ลูกเดียวเท่านั้น จะกักไปไหนเนี่ย ระหว่างทางก็เก็บเนื้อไปด้วย ผมเดินทางไปเรื่อยๆ แต่จู่ๆ ผมก็ดันมาพบกับบ้านโกคู โอ้ my god แถมเจอโกฮังด้วย ส่วน skill ที่ทั้งคู่ขายนั้นก็ไม่มีอะไรมาก เอ๊ะ ทำไมฟังดูแปลกๆ แถมยังมีฟิวชั่นด้วย แต่ผมจะไปฟิวชั่นกับผีที่ไหนล่ะเนี่ย ผมสำรวจรอบๆเล็กน้อย แล้วก็เดินทางต่อ วันที่ เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบสาม ผมเดินทางต่ออีกสักพัก และในที่สุดผมก็เจอกับดราก้อนบอลลูกสุดท้ายแล้ว กว่าจะหาเจอ ผมขุด แล้วก็เดินทางกลับบ้าน ระหว่างทางก็แวะขุดแร่สักนิดด้วย จากนั้นก็กลับบ้านมาเผา แล้วผมก็วางดราก้อนบอลและเรียกเทพเจ้ามังกรออกมาเลย
And so you will be granted wish. What is your desire?
ซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถขอพรได้เพียงแค่ข้อเดียว ซึ่งผมก็ใช้เวลาพิจารณาอยู่สักพัก และในที่สุดผมก็ตัดสินใจเลือกแคทชินชาดใช่ครับ แคทชินชาดหนึ่งชิ้นก็เอา ระหว่างรอเผาจู่ๆก็ดันเจอดราก้อนบอลที่กระจายไปซะงั้นโว้วก็ไม่ได้ไปไกลนี่ แต่ถึงจะไม่ใช่หิน เรดาร์ผมก็จับไม่ได้อยู่ดี ไร้ประโยชน์จริงๆ ไม่ห่างกันมากก็เจออีกลูก เยี่ยม วันที่ เจ็ดสิบสี่ถึงเจ็ดสิบห้า ผมตัดสินใจเข้าไปฝึกในห้องแห่งกาลเวลาอีกครั้ง ซึ่งก็ใช้เวลาอยู่ด้านในสักพัก จนได้ ที พี มาจำนวนหนึ่ง จากนั้นก็ตัดสินใจไปปลดล็อกพลังคลื่นเต่ากับโกคู ซึ่งก็ไม่เลวนะ วันที่ เจ็ดสิบหกถึงเจ็ดสิบเจ็ด ผมออกหาดราก้อนบอลเพิ่ม ซึ่งก็ได้มาเพิ่มเพียงสอง ก็ยังดีแหละน่า จากนั้นผมก็กลับไปยังดาวนาเมก แล้วก็เบ่งพลังจนกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่า เมื่อพร้อมแล้วก็เริ่มภารกิจกำจัดหน่วยรบพิเศษกีนิว ผมรีบทิ้งระยะห่าง โจฟ แล้วก็ปล่อยพลังขึ้นเตา แต่สุดท้ายผมก็พลาด คือมันเก่งจริงอะ วันที่ เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบ ผมฝึกฝนในห้องแห่งกาลเวลาสักพักเพื่อที่จะได้เก่งขึ้น ซึ่งผมก็ได้แต้มมาจำนวนหนึ่ง แล้วผมก็นำไปซื้อ skill Endurance จากพี่เบจิต้า วันที่ แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบสาม ผมออกหาดราก้อนบอลลูกที่เหลือ เพื่อที่จะขอแค่ชินชาดอีกหนึ่งชิ้น ใช่ครับ หนึ่งชิ้น ผมออกมาผจญภัยอีกครั้ง เดินทางไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ และเรื่อยๆ เวลาก็ล่วงเลยไปสักพัก จนในที่สุดผมก็สามารถรวบรวมดราก้อนบอลทั้งเจ็ดได้อีกครั้ง จากนั้นก็ทำการขอแค่ชินชาด แล้วก็นำมาทำอุปกรณ์คาร์บเลฟซอสเลย วันที่ แปดสิบสี่ถึงแปดสิบหก ผมทำการฝึกในห้องแห่งกาลเวลาอีกครั้ง เพราะไม่ค่อยมั่นใจในฝีมือตัวเองสักเท่าไหร่ แล้วผมก็ใช้เวลาสักพักในห้องนี้ จนได้แต้มมาอีกจำนวนหนึ่ง จากนั้นก็กระหน่ำ up skill เลย วันที่ แปดสิบเจ็ดถึงแปดสิบเก้า ผมกลับมาอีกครั้ง เบ่งพลัง แล้วก็เริ่มภารกิจ ครั้งนี้ผมพยายาม play safe สุดๆ เพราะหากพลาดเพียงแค่นิดเดียว ได้กลับไปหาท่านเยมมาอีกแน่ แต่อย่างน้อยเจ้าพวกนี้ก็มีระเบียบมาสู้กันแบบตัวๆแหละนะ ผมปล่อยพลังขึ้นเต่า รวมถึงหาจังหวะเข้าประชิด วนอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งการต่อสู้แต่ละคู่นั้นก็ใช้เวลาพอสมควร ผมค่อยๆเก็บหน่วยรบพิเศษกีนิวไปทีละตัวทีละตัวอย่างใจเย็น อีกทั้งยังต้องคอยโดบอาหารไปด้วย แถมความโหดของแต่ละตัวก็ไม่เท่ากันอีก ผมใช้เวลานานในการต่อสู้ และในที่สุดผมก็สามารถกำจัดหน่วยรบพิเศษกีนิวลงได้ แต่ว่ายังขาดอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย เอาไว้ทีหลังละกัน จู่ๆผมก็ดันเจอเข้ากับดราก้อนบอลดาวนาเมก โห ลูกใหญ่กว่าโลกเยอะเลย แถมเจอถึงสองลูก ว้าว วันที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบเอ็ด ผมกลับมาเอาอาหารที่โลก เล่นมินิเกมสักนิด แล้วก็ขอถั่วเซียนจากท่านโคลิน แล้วก็ออกหาอาหารรวมถึงเนื้อไดโนเสาร์เพิ่ม จากนั้นก็ฝึกวิชาในห้องแห่งกาลเวลาจนได้แต้มมาอีกจำนวนนึง แล้วก็นำมาอัพค่าพลังให้แข็งแกร่งขึ้นอีก วันที่ เก้าสิบสองถึงเก้าสิบสาม ผมกลับไปที่ดาวนาเมกอีกครั้ง แล้วก็ตบกับเจ้าเบอร์เทอร์ตัวสุดท้าย ใช้เวลาไม่นาน ในที่สุดผมก็สามารถจัดการหน่วยรบพิเศษกีนิวลงได้ทั้งหมดแล้ว ว้าว และภารกิจต่อไปของเรา นั่นก็คือการปะทะกับฟรีเซอร์ oh my god แต่ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว สักหน่อยจะเป็นอะไรไป ผมโดฟจนค่าพลังเต็ม และเมื่อพร้อมแล้วก็เรียกฟรีเซอร์ออกมาเลย ผมนัวเปิดก่อน ซึ่งก็เหมือนเจ้าฟรีเซอร์จะวิวัฒนาการร่างเล็กน้อย เอ่อ ร่างก่อนดูดีกว่าเยอะ และเนื่องจากความเป็นฟรีเซอร์ ผมจึงระมัดระวังในการต่อสู้เป็นอย่างมาก เพราะแค่เข้าประชิดรอบเดียวก็เกือบตายแล้ว แต่ด้วยความเก่งของมัน สุดท้ายผมก็พลาดจนได้ วันที่ เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบหก ผมกลับไปที่ดาวนาเมก แต่รอบนี้ผมไม่ได้จะมาสู้ แต่ผมมาตามหาดราก้อนบอลนั่นเอง เพราะของที่นี่ขอพรได้ตั้งสามข้อแน่ ผมไม่รีหล่อที่จะออกตามหา ซึ่งไม่นานก็เจอ ว้าว หาง่ายกว่าที่คิด ผมเดินทางหาไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ และเรื่อยๆ และในที่สุดก็เจอจนครบ จากนั้นก็วาง แล้วก็เรียกเทพเจ้ามังกรออกมาเลย
You have awakened The dragon, and so you will be granted one wish. What is your desire?
โห ตัวใหญ่กว่าที่โลกอีก และผมก็ทำการขอเจนัมบ้าแอดเซนส์สองครั้ง และสมอครับ ถามว่าเอาไปทำอะไรน่ะเหรอ ผมกลับบ้าน แล้วก็ craft เป็นดาบ dimension เลย วันที่ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเก้า ผมฝึกอย่างหนัก ซึ่งผมก็ได้แต้มมาเยอะมาก ผมเลยไปฝึกโอไคลิชัวมา ทำอะไรได้ไม่รู้ แต่ชื่อดูขลังดี แล้วก็ฝึกบอลเกงกีมาด้วย
I call upon the trees and the water, the sun, the moon and the stars, the plants and the animals, all living things. Let me share your power.
โห โคตรอลังการ จากนั้นก็อัพ stat ต่างๆ แล้วก็ไปใส่นัวกับฟรีเซอร์อีกครั้ง แต่ก็ตายอยู่ดี เฮ้ย ผมกลับมาฝึกอีกครั้ง จนได้แต้มมาโคตรเยอะ ผมอัพร่างซุปเปอร์ไซย่าจนถึงขั้นสาม แล้วก็กระหน่ำอัพ stat ต่างๆจนหมด วันที่หนึ่งร้อย วันนี้แหละต้องได้แล้ว ผมขอถั่วเซียน แล้วก็เดินทางไปดาวนาเมก ผมเบ่งพลังซุปเปอร์ไซย่าจนถึงขั้นสูงสุด แล้วก็เรียกฟรีเซอร์ออกมา พอร่างมันสมบูรณ์แล้ว ผมก็อัดบอลกิงกิใส่ แล้วก็รอจังหวะเข้าใส่นัว ผมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แถมต้องคอยดบไฟด้วย เพราะเราจะประมาทไม่ได้ การต่อสู้ดำเนินไปเรื่อยๆ ผมเข้าสู้ด้วยความใจเย็น และหลังจากต่อสู้ไปสักพัก ในที่สุดผมก็สามารถเอาชนะฟรีเซอร์มาได้แล้ว ยาฮู โอเคนะครับวันนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการเอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันในโลกดราก้อนบอลเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมอ่าซึ่งก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับผมนะว่าจริงๆเนี่ย mission หรือภารกิจเนี่ยยังมีอีกเยอะนะครับแต่ว่าผมขอหยุดที่ฟรีเซอร์แล้วกันนะคือหนึ่งร้อยวันมันก็ได้เท่านี้แหละนะครับผมแต่จริงๆผู้พัฒนาเนี่ยเขาทำไปถึงจอมมารบูนะคือแบบว่าทำไปไกลมากเลยนะครับผมนะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากลองเล่นเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับนะก็ในคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมให้ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปเนี่ยก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะหวังว่าทุกๆคนจะชอบกันนะเออคือผมก็แบบไม่ได้เซียนดราก้อนบอลขนาดนั้นนะครับผมนะก็เลยอาจจะแบบว่าเบอร์เบอร์นิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็จะเกมเมอร์เซียขอลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม bye จ้าบ๊ายบาย